สุดยอดเลยสุดยอดเลยนี่เมื่อกี้ของชาวตำบลแพรกษาใหม่นะครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เรา
เป็นพลเมืองที่ดี ตามรอยพระยุคลบาท จะมุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข ปัญหาของชาติ อุทิศถวายเป็นปฏิบัติบูชา ทรงพระเจริญ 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 เจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ครับก็ วันนี้นะครับเรามี
ครับก็วันนี้นะครับเป็นการจัดกิจกรรมนะครับในการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โครงการนี้ก็เป็นกิจกรรมที่จัด ขึ้นโดยพวกเรากันนะครับเป็นโดยฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็ทางเทศบาล เมืองแพรกษาใหม่ครับพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนของตำบลแพรกษาใหม่ของเราครับ กับผมในนามของตัวแทนของฝ่ายปกครอง ทำปฏิบัติตามหน้าที่ครับคนไทยทุกคนของเรานะครับที่จะต้องพึงปฏิบัติครับในการรักษาสถาบันของของเราไว้นะครับซึ่งกิจกรรมนี้จะไม่เกี่ยวกับการเมืองครับว่าพี่น้องประชาชนที่มาเนี่ยเราก็ไม่ไม่ได้ไปบังคับขู่เข็นใครมาก็มีการ เชิญชวนให้มากันด้วยใจนะครับตามกลุ่มต่างๆที่มาร่วมก็หลายกลุ่มนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ในตำบลเราแล้วก็ใกล้เคียงครับที่มีท่านทุกท่านที่มาก็มีใจที่รักสถาบันรักพระมหากษัตริย์ไทยเราครับสถาบันชาติศาสนกษัตริย์ของไทยเรานะครับ